ดูต่อครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสครับนะฮะ คนที่เกิดในวันพฤหัสในสัปดาห์นี้เป็นไงบ้างนะครับนะฮะท่านสามารถที่จะดูดวงส่วนตัวกับผมได้นะครับสำหรับในเรื่องของที่ท่านประสบปัญหาไม่ว่าจะประสบปัญหาอะไรก็แล้วแต่ผมมีทางออกให้กับทุกท่านครับนะฮะ มาครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสครับผมจับพลังงานของท่านได้แล้วนะครับนะฮะ จับพลังงานของท่านได้แล้วในสัปดาห์นี้นะฮะรู้สึกว่าในเรื่องของการงานนะฮะในเรื่องของการงาน คุณ กำลังที่จะมีการเดินทางอะไรที่เร่งด่วน นะฮะที่คุณไม่อยากไปเลย <laughs> ที่คุณไม่อยากไปเลยนะครับในสัปดาห์นี้ คุณได้ต้องทำอย่างแน่นอนนะครับนะฮะผมเชื่อมั่นครับนะฮะสิ่งที่อะไรที่มันเร่งด่วนนั่นหมายความว่ามันเกิด ผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นในเรื่องของความเชี่ยวชาญของคุณนะฮะถึงให้คุณเนี่ยได้ต้องไปแก้ไขนะครับนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจับมาไพ่มาได้เนี่ยนั่นก็คือ ตัวของคุณเนี่ยมันมีทางออกมีสิ่งที่คุณ มีจิตคิดจะสร้างสรรค์นะฮะสำหรับในการแก้ปัญหานะฮะในการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านเห็นในคุณความดีของทุกท่านนะครับเนี่ยผมจับมาอีกใบหนึ่ง ไพ่ก็สื่อถึงเรื่องของผู้ใหญ่นั่นแสดงว่า ในสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันพฤหัสนะฮะ คิดแก้ปัญหาด้วย จิตที่สร้างสรรค์นะฮะด้วยจิตที่สร้างสรรค์เพราะฉะนั้นคุณไปได้ครับสัปดาห์นี้คุณต้องออกเดินทางนะฮะธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องของ create เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจโฆษณานะฮะคิด โฆษณาคิดวางแผนสัปดาห์นี้ไปได้สวยเลยนะฮะไปได้สวยแต่ รอบนี้งานด่วนมาลัด คิวคุณแน่นอนนะครับนะฮะสำหรับในเรื่องของการเงินครับเช่นเดียวกันครับในสัปดาห์นี้การเงินของคุณเนี่ยตอนนี้กำลังที่จะมีอะไรด่วนๆเพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาในครั้งนี้คุณอาจจะต้องใช้ หมุนเงินกันหน่อยนะครับผมเชื่อมั่นเลยครับว่าคุณไปได้และสิ่งที่ comeback มา มันมี income อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่โสดอยู่นะครับในช่วงนี้นะฮะผมเชื่อมั่นเลยนะฮะว่าในสัปดาห์นี้คุณจะเจอ ใคร ที่น่าสนใจด่วนๆเลย จากการเดินทางนะครับเพราะฉะนั้นคุณแอบคิดถึงเขาแน่นอนงานนี้คุณเครียดแน่ๆนะฮะเขาเรียกว่ารักแรกพบรักแรกรถด่วนเลยล่ะฮะบอกให้ สำหรับคนที่มีนะฮะครอบครัวอยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะครับนะฮะได้เจออะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของต้องนะฮะแก้ไขสำหรับเรื่องของบ้านนะฮะเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์นะฮะในสัปดาห์นี้คุณจะ มีค่าใช้จ่ายเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะไม่ต้องคิดเยอะครับนะไม่ต้องคิดเยอะเพราะในสัปดาห์หน้าผมเชื่อมั่นครับนะฮะในสัปดาห์นี้เนี่ยคุณนะเอาเงินเอาทองเนี่ยไปเตรียมตัวนะฮะสำหรับในเรื่องของรถยนต์นะฮะเรื่องของการเดินทางนะฮะดูบ้านซิว่าบ้านเนี่ยมีอะไรที่จะพอที่จะ รั่วไหลนะฮะฝนตกแล้วเนี่ยมันมี มันรั่วไหมนะฮะ ใน สำหรับในสายมูนะฮะในสายมูที่ไหนเขามีพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการต่ออายุพิธีกรรมเกี่ยวกับนะฮะ อะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณไปเลยนะครับคุณไปเลยนะครับนะฮะคุณสามารถที่จะในสัปดาห์นี้คุณไปได้นะครับนะฮะหรือแม้แต่นะฮะไปนอนลงศพนะฮะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นะฮะคุณไปสะเดาะเคราะห์ได้เลยนะครับรับรองครับธุรกิจหรือแม้แต่ปัญหาต่างๆที่ผ่าน ที่ผ่านมานะครับรับรองได้ว่า เหมือนเกิดใหม่เหมือนเกิดใหม่เลยบอกให้เลยนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของคนที่เกิดในวันพฤหัสครับ